สวัสดีค่ะ เซลโบค่ะ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะคะ ที่นี่สำนักงานใหญ่ค่ะ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะคะ และวันนี้นะคะโบก็มีเก๋งเล็กๆนะคะ ราคาประหยัดประหยัดสบายๆกระเป๋านะคะ มานำเสนอแก่แฟนเพจทุกท่านค่ะ และคันนี้นะคะ มาสด้า สอง ค่ะ คันนี้เป็นรุ่น Spirit Sport นะคะ คันนี้นะคะเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ ต้องการค่างวดที่เบาๆสบายๆนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถรุ่นปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ มาพร้อมกับสีขาว สีเดิมทั้งคันนะคะ แล้วก็เป็นแม็กแต่งยางใหม่นะคะ ขอย้ำอีกรอบนึงนะคะว่าเป็นยางใหม่นะคะ ภายในนะคะมาพร้อมกับสีครีมนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ รุ่นนี้เป็นเบาะหนังค่ะ เดี๋ยวโบจะสตาร์ทให้ลูกค้าทุกท่านฟังเสียงกันนิดนึงนะคะ เสียงเงียบมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยนิดมากๆเลยนะคะ เบาะใหม่มากๆเลยค่ะ และคันนี้นะคะ และคันนี้นะคะเป็นรถที่ผ่านการมาผ่านการใช้งานมานิดเดียวจริงๆนะคะ คันนี้เป็นรถรุ่นปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ รถรุ่นปี สองพันสิบเอ็ด ของเรานะคะ รูปโฉม Mazda เป็นรูปโฉมที่ แตกต่างจากรุ่นอื่นมากๆเลยนะคะ และฝากระโปรงหลังนะคะ เพียงคุณกดตรงนี้นะคะ คุณก็สามารถเปิดฝากระโปรงหลังได้แล้วนะคะ ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกนะคะ เหมาะสำหรับสาวออฟฟิศมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เดิมทุกจุดค่ะ เครื่องเดิมเดิมทุกจุดนะคะ เรามี การันตีหลังการขายให้คุณลูกค้านะคะ นั่นก็คือ รับประกันเครื่องยนต์ยาวนานสูงสุด สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ เดี๋ยวคุณลูกค้าใจเย็นๆนะคะ รอฟังราคากันนิดนึงนะคะ และสำหรับ Mazda สอง Spirit Sport คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะขับฟรี หกสิบ วัน ผ่อนเพียง สามพัน นิดๆเท่านั้นค่ะ ออกได้ทุกอาชีพเช่นเดิมนะคะ และคันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ต้องการจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะ ย้ำว่าได้ทุกอาชีพจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายเกษตรกรนะคะ พนักงานบริษัทนะคะ จะเป็นพนักงานประจำหรือชั่วคราวก็ได้ทั้งนั้นนะคะสำหรับข้าราชการนะคะ คุณเริ่มงานแค่เดือนแรกคุณก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะ ออกง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ อนุมัติภายใน สาม วันทำการเท่านั้นนะคะ หรือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะทำมาแล้วนะคะ ไม่ได้โม้ค่ะ จริงๆค่ะ และวันนี้นะคะโบและ มาสด้า สอง Spirit Sport ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะคะ ค่างวดถูกราคาถูกนะคะ ขอลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในรีวิวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ